ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องจีนต่อเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเฮ้ยตกลงศรีลังกาเนี่ยเจ๊งเพราะอะไรกันแน่ความจริงแล้วเอ้ยจะไม่ใช่จีนก็ได้เพราะนักวิชาการหลายคนก็บอกว่าไม่ใช่จีนหรอกมันเกี่ยวกับศรีลังกาตัวศรีลังกาเองด้วยใช่ฮะ มาเริ่มที่เรื่องแรกก็คือว่าศรีลังกาเนี่ยเป็นหนี้เยอะเกินไปศรีลังกาเนี่ยกู้เยอะออกพันธบัตรเยอะเป็นหนี้เยอะแล้วสุดท้ายเป็นหนี้เยอะไม่พอการเป็นหนี้ไม่ผิดถ้าเรามาพัฒนาโครงสร้างในประเทศทำให้มันเกิดประโยชน์ทำให้เกิดรายได้ได้ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติดึงดูดการพัฒนาอันนั้นได้แต่ศรีลังกาดันไปลงทุนในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ซึ่งนั่นก็คือท่าเรือเสียเงินท่าเรือก่อสร้างไปหลายหมื่นล้านบาทอ่ะพันล้านดอลลาร์เนี่ยสุดท้ายไม่เกิดประโยชน์และยังต้องยกให้จีนไปใช้นั่นคือข้อแรกที่ศรีลังกาเป็นหนี้เยอะข้อที่2เนี่ยก็คือว่าศรีลังกานำเข้าเยอะนำเข้าเก่งมากแต่ส่งออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักถ้าเราไปดูการนำเข้ากับการส่งออกเห็นไหมจีนเนี่ยกินศรีลังกาหนักสุดๆนะฮะเท่าที่ผมไปดูเหมือนกันเหมือนที่ไทยโดนอ่ะศรีลังกาก็ขาดดุลจีนเป็นหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐไม่หนักเท่าไทยนะไทยหนักกว่าศรีลังกาอีกศรีลังกาขาดดุลจีนนะอันนี้คือข้อที่2ที่เขานำเข้าเยอะเกินไปแทนที่จะผลิตมีหาวิธีส่งออกก็กลายเป็นว่าเงินเนี่ยออกไปหาคนอื่น มีแต่ใช้เงินมีแต่ใช้จ่ายสุดท้ายเงินสำรองก็จะหมดไปอะไรแบบนั้นข้อที่3เนี่ยก็คือการทุจริตความไม่โปร่งใสเอาพวกพ้องมาบริหารมันก็เลยไม่เกิดการถ่วงดุลไม่เกิดการตรวจสอบไม่เกิดความตั้งใจเพราะในเมื่อไม่มีคู่แข่งไงฉันจะทำอะไรก็ได้พี่น้องชิวๆกินกันเองอะไรแบบนั้นข้อที่4เนี่ยข้อสุดท้ายก็คือการท่องเที่ยวอันนี้ก็สำคัญมากตั้งแต่ยุคโควิดมาเนี่ยศรีลังกาลำบากนะเพราะว่านักท่องเที่ยวหายไปเยอะปกตินำเข้าก็เยอะอยู่แล้วส่งออกน้อยอยู่แล้วพอนักท่องเที่ยวไม่มาจริงๆการที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็เท่ากับว่าเหมือนกับส่งออกนะเพราะนักท่องเที่ยวต้องเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายในประเทศนะมาแลกเป็นเงินของรูปีศรีลังกา เพื่อมาใช้แต่พอไม่มีนักท่องเที่ยวหายไปเยอะมากเกิดการปิดประเทศอะไรก็ตามศรีลังกาก็จะลำบากตรงนี้อีกทำให้มันรวมๆกันแล้วเนี่ยหนัก เพราะฉะนั้นถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วใช่ภาพรวมทั้งหมดง่ายๆก็คือว่าศรีลังกาใช้จ่ายเยอะนั่นแหละศรีลังกาเป็นหนี้เยอะนั่นแหละศรีลังกาแทนที่จะหาเงินเข้าประเทศหาทางหาเงินสุดท้ายก็ไม่มีแต่ใช้จ่ายใช้จ่ายการใช้จ่ายเยอะเกินไปสุดท้ายทำให้ประเทศเจ๊ง แล้วถ้าใช้จ่ายเยอะเกินไปแบบ ไม่ได้ระวังไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าไม่ได้คาดการณ์อ่ะไม่สนใจเสียงอ่ะแบบ ตะวันตกเขาคาดการณ์มาว่าเดี๋ยวคุณจะลำบากคุณไม่สนใจทำทำไปเถอะเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ดีก็ไม่ได้สุดท้ายสภาพก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วศรีลังกาตอนนี้เนี่ยคือค่าเงินอ่อนค่ามากจากเดิมทีเนี่ย1ดอลลาร์แลกได้200รูปีศรีลังกานะตอนนี้เนี่ย1ดอลลาร์แลกได้300กว่า360ก็เรียกว่าเงินอ่อนค่าลงไป 56% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยหนักมากแล้วที่ซ้ำเติมที่เจ็บไปกว่านั้นก็คือว่าศรีลังกาเป็นหนี้ต่างชาตินะเป็นหนี้กับจีนมันก็ยิ่งทำให้หนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ แทนที่1ดอลลาร์เท่ากับ200อย่างที่บอกเมื่อกี้เขาติดหนี้200เนี่ยเพื่อไปจ่ายชดเชย1ดอลลาร์นี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะเขาต้องจ่าย360เงินของเขาเพื่อมาแลกกับหนี้1ดอลลาร์ของเขาก็ทำให้ตรงนี้ก็ยิ่งทำให้ซ้ำเติมความเจ็บปวดมันทำให้หนี้ดูมากขึ้นอีกในสกุลเงินของตัวเองทีนี้ถ้าเราไปโยงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับจีนนะเราย้อนกลับไปศรีลังกาแต่ก่อนก็กู้เงินจากธนาคารพัฒนาเอเชียแล้วก็กู้เงินจากทางญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ญี่ปุ่นให้ดอกเบี้ยต่ำมาก 0.1% แล้วระยะเวลาของเขาเขาขยายไปถึง 25-30 ปีศรีลังกาจ่ายได้สบายๆศรีลังกาได้ดอกเบี้ยที่น้อยมาก แต่ศรีลังกาอยู่ๆมากู้เงินจีนที่ดอกเบี้ยโหดมาก 4-5% ถ้าดอกเบี้ยถูกจะไม่ว่า ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่ามีใต้โต๊ะกันหรือเปล่าแล้วจีนมันก็บังคับต้องทำท่าเรือแล้วคุณก็ไม่เห็นอนาคตหรือว่าโดนหลอกขายฝันหรือเปล่าแบบหลอกฝันคือจีนผมเคยทำงานด้วย หลายอย่างเขาจะชอบหลอกฝันอะที่ทำงานเก่าแต่ก่อนผมก็เคยทำงานเฟอร์นิเจอร์ก็หลอกฝันอะไรแบบนั้นเอ้ยอนาคตเนี่ยดีแน่สวยแน่ถ้าตั้งใจทำนะดีสุดท้ายคนจีนคนนี้หายไปเลยกลับจีนแล้วก็หายไม่กลับมาอีกเลย หลอกฝันผมก็แต่ก่อนผมก็เชื่อนะผมก็สงสัยว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้ไงมันดูเป็นเฟอร์นิเจอร์หรูหรามันแพงเกินอะแล้วมันยุคเก่าแล้วมันราคาแพงขนาดนี้จะขายดีได้ยังไงอะไรแบบนั้น สุดท้ายก็ไม่ได้ดีจริงๆสุดท้ายบริษัทก็แทบเจ๊งอะอาจจะมองได้ว่าโดนหลอกหรือเปล่าหลอกฝันอะไรแบบนั้นหรือไม่ก็นั่นแหละทุจริตนั่นแหละแต่ก็มีโอกาสทุจริตมากนะเพราะว่าดอกเบี้ยต่างกันขนาดนี้ยอมไปได้ยังไงแล้วคุณเห็นอนาคตท่าเรือแล้วเหรอศรีลังกาใช่ทำเลดีแต่ไม่ใช่ว่ามีที่นั่นที่เดียวเนี่ยฮะอินเดียก็อยู่ศรีลังกาใกล้ๆกันเขาไปเทียบท่าอินเดียก็ได้เพราะผมมองไม่เห็นเท่าไหร่นะไม่เหมือนท่าเรือตรงอเมริกากลางผมจำชื่อไม่ได้อ๋อปานามาปานามานั้นมีค่าจริงๆเพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางแผนที่แทนที่เรือเนี่ยต้องอ้อมข้างล่างนะอ้อมทวีปอเมริกาข้างล่างไปอีกฝั่งยุโรปเขาก็ตัดกลางของปานามาได้เลย ก็สบายนะตรงนี้ทำให้ปานามาได้ผลประโยชน์ตรงนี้เยอะมากเพราะมีการทำท่าเรือแล้วก็ตัดผ่านประเทศไปแต่คือศรีลังกาก็ผมก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้น ซึ่งสุดท้ายก็จริงนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรกับประเทศทาง รัฐบาลเขาก็บอกทางรัฐบาลศรีลังกาเขาก็พูดเองเพราะฉะนั้นถ้ามาถามว่ามันเกี่ยวกับจีนหรอจีนไม่น่าเกี่ยวหรอกเกี่ยวกับบริหารเองต้องบอกเลยว่าจีนเกี่ยวแน่ๆอย่างแรกก็คือดอกเบี้ยสูงมากแทนที่ศรีลังกาจะกู้เงินแล้วดอกเบี้ยต่ำก็จะแบบจ่ายน้อยลงพอดอกเบี้ยสูงไม่พอนะอีกจุดที่สำคัญนะก็คือว่าเบี่ยงเบนความสนใจ ที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่ากู้เงินที่อื่นไม่เคยมีปัญหาเพราะอะไรเพราะเขาให้คำแนะนำดีเพราะเขาให้กู้เงินแบบมีอัตราส่วนที่เหมาะสมที่ไม่ได้ไปหลอกเขาหลอกขายฝันว่าเอ้ยต้องไปทำอันนี้โดยเฉพาะอันนี้อนาคตดีเห็นไหมจีนไปเปลี่ยนทิศทางของคนศรีลังกาของรัฐบาลศรีลังกา แทนที่รัฐบาลกำลังทำอะไรที่มันถ้าไม่มีตัวนี้ถ้าไม่มีท่าเรือตรงนี้เขาอาจจะไปพัฒนาอย่างอื่นตอนนี้อาจจะดีขึ้นแล้วเขาก็จะไม่ได้เป็นหนี้จีนขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้เจอดอกเบี้ยสูงขนาดนี้จริงๆมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยผมก็เลยมองว่ามันเกี่ยวโยงกับจีนแน่ๆเพราะถ้าจีนไม่มาขายฝันไม่มาเปลี่ยนทิศทางการเปลี่ยนทิศทางทำให้เกิดการเบนเข็มทำให้เป้าหมายเปลี่ยนไป เฮ้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าศรีลังกาอาจจะรู้สึกว่าโอเคละท่าเรือนี้เนี่ยฉันสบายแน่อนาคตดีแน่มีจีนเข้ามาแต่คือไม่รู้จักต่อรองไงฮะเวลาโดนจีนเข้ามาเข้าหาเนี่ยต้องรู้จักต่อรองแต่ก่อนผมก็เข้าใจ ตอนทำงานทำการค้ากับคนจีนผมก็เข้าใจว่า คนจีนกันเองอ่ะผมก็มีเชื้อสายจีนผมพูดจีนได้อ่ะเขาอย่างน้อยเขาก็ต้องเห็นกันเองอ่ะไม่ สุดท้ายก็โดนเอาเปรียบพอเราไม่ไปขอค่าจ้างเขาเขาก็จะเอาเปรียบเราทั้งที่คนหมู่บ้านใกล้กันเลยนะ คือบังเอิญมาเจอกันไม่ได้รู้จักกันที่จีนไม่ใช่คือบังเอิญมาเจอที่ไทยนั่นแหละแต่เห็นตอนนั้นผมเห็นเขาลำบากอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปเห็นเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ก็เลยเข้าไปช่วยเอ้าสรุปคนบ้านเดียวกัน แต่สุดท้ายนั่นแหละพอก็ไปช่วยนู่นช่วยนี่กับเขาคนแต้จิ๋วเหมือนกันอะช่วยนู่นช่วยนี่ไปไปมามาไม่ให้เงินเดือนสักบาทผมไม่พูดก็ไม่ให้นั่นคือจุดเปลี่ยนของผมนะทำให้ผมเปลี่ยนเป็นคนละคนมากจากที่ผมเกรงใจคนอื่นผมคิดว่าถ้าผมทำดีอย่างน้อยคนอื่นต้องให้ตอบแทนผมแหละผมไม่ต้องพูดหรอกผมก็ทำแบบไม่พูดพอไม่พูดไปนานๆเข้า 2-3 เดือนเนี่ยทำให้ฟรี ไม่ได้อะไรเลย หลังจากนั้นผมจะค่อนข้างจี้นะใครเอาเปรียบผมไม่ได้เลยกลายเป็นว่าผมค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าต่อต้านมากอะเป็นคนที่สู้มากสู้เพื่อตัวเองมากเลยแหละว่าถ้าใครเอาเปรียบฉันจะไม่ยอมแต่ก็คือในใจก็จะไม่เอาเปรียบใครเด็ดขาดเพราะฉะนั้นก็กลับมากรณีศรีลังกาสุดท้ายจีนก็เอาคนจีนมาทำ ถ้ารู้จักต่อรองเนี่ยเราก็บอกให้จีนต้องเอาคนของเราต้องเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีเหมือนไทยเหมือนกันไทยก็รู้จักต่อรองกับจีนเห็นไหมทำรถไฟความเร็วในไทยเนี่ยต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีต้องใช้คนงานไทยเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องมีการต่อรองแต่ศรีลังกาไม่ได้ต่อรองเห็นไหมคนจีนเข้าไปทำงานตรงนั้นคนจีนเป็นคนก่อสร้างเชื่อเลยว่าวัสดุเนี่ยต้องเป็นของจีนอยู่แล้วเพราะว่าศรีลังกาประเทศเล็กไม่ได้ทรัพยากรมากขนาดนั้นสุดท้ายเข้าทางจีนหมดเห็นไหมฮะใช้คนงานจีนอ้าวก็เป็นเหมือนคุณไปจ้างคนงานจีนฟรีๆเลยให้เขากินเงินเดือนฟรีๆเงินคุณลงกับตรงนี้เนี่ยลงหมดสุดท้ายจีนเอาไปใช้เอาเงินคุณมาใช้ในดินแดนคุณแล้วจีนก็ได้ไปใช้ นี่คือวิธีการจีนผมยังแอบมองนะเหมือน ยุคใหม่เนี่ยเหมือนจีนที่พยายามจะไปสร้างอะไรหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางจริงๆไม่ใช่อะไรหรอก จีนอยากให้ GDP เยอะแล้วจีนต้องการเอาเงินจากประเทศนั้นๆแล้วก็ไปโกหกว่ามีนู่นมีนี่แล้วจีนประเทศคือสร้างเยอะเห็นไหมถนนจีนคือสร้างแบบไม่หยุดไม่หย่อน พวกถนนพวกสนามบินอะไรต่างๆนานาจีนสร้างเยอะมากคือต้องการใช้ทรัพยากรเยอะเพื่อต้องการได้เงินเยอะๆแล้วก็ต้องการ GDP ต้องการตัวเลขอะไรแบบนั้นแหละแล้วพอทีนี้พอสร้างในประเทศเริ่มอิ่มตัวเนี่ยต้องทำยังไงก็ต้องไปวิ่งหาต่างประเทศไปขายต่างประเทศแล้วก็ไปติดกับดักเขาโดยเฉพาะประเทศยากจนเห็นไหมประเทศที่โดนหลอกจะเป็นประเทศยากจนทั้งนั้นหรือประเทศแบบขึ้นมาพ้นขีดยากจนมาหน่อยตรงนี้ทำให้จีนเนี่ยเคลียร์ง่ายมากแอฟริกาโดนกันเยอะมากลาวก็เหมือนกันลาวตอนนี้ก็กำลังลำบากเห็นไหมฮะลาวให้จีนไปสร้างรถไฟรถไฟก็คนงานจีนไปทำแล้วสุดท้ายเนี่ยลาวก็หนักเหมือนกันลาวก็ไม่ได้สร้างรายได้มากขนาดนั้นจนมาล่าสุดเนี่ยลาวก็ยังเป็นหนี้จีนแล้วคนลาวก็ไม่ใช่ว่าคนร่ำรวยอะไรก็ต้องลำบากกับหนี้ตรงนี้ตอนแรกยังมีหุ้นในรถไฟเนี่ยที่ทำรถไฟร่วมกับจีนลาวก็ยังมีหุ้นอยู่สุดท้ายต้องขายหุ้นไปอะไรแบบเนี้ย แล้วทุกวันนี้เนี่ยลาวก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจหนักเหมือนกันนะน้ำมันหายากแล้วก็เงินกีบอ่อนค่าลงมาก นี่คือคนที่คบกับจีนไหมล่ะสองกรณีนี้เนี่ยบังเอิญไหมมันไม่ใช่บังเอิญมันคือเกิดการเบนเข็มจีนไปบอกว่าเนี่ยอนาคตตรงนี้เป็นธุรกิจได้เฮ้ยคุณมีท่าเรือคุณใหญ่โตคุณทำอะไรได้แน่นอนลาวก็เหมือนเนี่ยเฮ้ยคุณมีรถไฟนู่นนี่นั่นทำอะไรได้แน่นอนแต่จริงๆผมว่าเบื้องหลังมันน่าจะเป็นแผนการของจีนเองแหละจีนต้องการใช้ผลประโยชน์จากทางรถไฟนี้ทำอะไร ก็อย่างแรกคือค้าขายอย่างที่สองอาจจะด้านการทหารหรือเปล่าอนาคตจีน ลุกนี่ลุกนั่นง่ายหรือเปล่าอันนี้คือมุมหนึ่งแต่มุมแรกก็คือว่าจีนมีแต่ได้เอาง่ายๆถ้าไทยเนี่ยทำรถไฟเชื่อมกับจีนถามว่าใครได้ ไทยได้เหรอเอาแค่ทุกวันนี้เนี่ยค้าขายกันเอาแบบแฟร์จีนแฟร์กับไทยไหม พอจีนเห็นสินค้าไทยเนี่ยขายดีจีนก็ไปก๊อปปี้จีนก็ไปเลียนแบบ นมอัดเม็ดก็ไปเลียนแบบถึงขั้นตอนนั้นยางพาราไทยทำดีก็ไปเลียนแบบทำยางพาราของไทย ขนาดประเทศปลูกไม่ได้นะก็ยังฝืนจนจะปลูกให้ได้ทุเรียนเหมือนกันทุเรียนนี่คือปลูกไม่ได้ก็ยังฝืนจะปลูกให้ได้สภาพอากาศไทยกับจีนต่างกันมาก ต่อให้จะเป็นเกาะไหหลำก็เถอะเกาะไหหลำไม่ได้ร้อนชื้นแบบไทยโดยเฉพาะภาคใต้นี่คือแหล่งปลูกพืชอย่างดีนะ แต่จีนไม่ได้มีแบบนั้นแต่จีนก็ยังฝืนจะทำแบบนั้นให้ได้แล้วถ้าสุดท้ายเนี่ยอนาคตรถไฟเนี่ยเสร็จจริงอย่าหวังเลยว่าจีนจะให้อะไรไทยง่ายๆยิ่งโดนกีดกันมากกว่าเดิมและไทยจะยิ่งเสียหนักมากกว่าเดิมขนาดปกติสินค้าจีนทะลักมาไทยง่ายมากแต่สินค้าไทยไปจีนยากมากนะไม่ได้ง่ายๆถึงเวลาขายได้เขาไม่กีดกันแต่เขาก็จะ ก๊อปปี้เลียนแบบถามว่าการเลียนแบบต้องมีรัฐบาลเบื้องหลังไหมล่ะฮะ มันต้องมีอยู่แล้วไม่งั้นก๊อปได้ยังไงเรื่องลิขสิทธิ์มันเป็นเรื่องใหญ่นะในไทยเหมือนกันนะใครก๊อปสินค้าก็โดนจับใช่ไหมฮะนี่คือกฎหมายของประเทศประชาธิปไตยจีนก็ฉวยโอกาสจากกฎของประชาธิปไตยเนี่ยไปฉวยโอกาสประชาธิปไตยเขาในการหาประโยชน์แต่ตัวเองเนี่ยทำเป็นเผด็จการไปปิดกั้นแล้วก็แอบนู่นแอบนี่ก๊อปปี้สินค้ารัฐบาลจีนไม่จับเลยฮะปล่อยให้เขาก๊อปไปเรื่อยๆสบายๆอนาคตจะลำบากเขาจะกีดกันสินค้าไทยแล้วสุดท้ายสินค้าเขาจะทะลักเร็วขึ้นเพราะรถไฟมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นขนส่งไม่ได้หนักมากแล้วอนาคตต้นทุนขนส่งลดลงพอต้นทุนค่าขนส่งลดลงอีกเนี่ยจีนได้เปรียบนะ คนซื้อเนี่ยซื้อง่ายขึ้นไม่ต้องซื้อจากพ่อค้าคนกลางคนไทยอะไรก็ตามพวกนี้คือจีนเนี่ยวางไว้หมดแล้วอะไรหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางไม่ใช่ระหว่างกันหรอกเพื่อจีนประเทศเดียวแค่ศรีลังกากับลาวก็น่าจะเห็นเป็นตัวอย่างแล้วโอเคมาถึงสุดท้ายนี้เนี่ยผมจะให้ดูรูปรูปหนึ่งที่ผมแย้งกับสายจีนเถียงกับสายจีนเถียงมาเยอะนะไอ้รูปนี้เนี่ยตลกมากสายจีนคนนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นก็ไปกล่าวหาตอนที่คุยกันเรื่องศรีลังกา ศรีลังกาเจ๊งเพราะจีนเนี่ยเขาก็มาแย้งแหละบอกว่าไม่ใช่ศรีลังกาเจ๊งเพราะ IMF มาให้ศรีลังกากู้จนศรีลังกาเจ๊ง สุดท้ายผมก็เลยแย้งว่ามันเกี่ยวอะไรกับ IMF ไม่ใช่เขาก็ยังยืนยันว่าใช่นะ IMF เนี่ยให้กู้ผมก็เลยเอาตารางให้ดูตัวเลขให้ดูว่านี่เห็นไหม top 3เนี่ยไม่ใช่ IMF เลยสัก top 3ก็คือมีทั้งญี่ปุ่นธนาคารเอเชียแล้วก็มีจีน top นะไม่มี IMF เลยพอสุดท้าย เขาคุยมาเยอะมากจนเขาคิดว่าคงคนอื่นคงมองไม่เห็นคำข้างบนเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยพูดเลยว่า IMF เขาแค่บอกว่าเครือ IMF คือเขาจะไปกล่าวหาว่าธนาคารพัฒนาเอเชียหรือญี่ปุ่นเนี่ยที่ให้กู้เนี่ยคือเครือของ IMF เป็นเบ๊อะไรเงี้ยเขาชอบใส่ร้ายสกปรกแบบนี้แหละไล่ใส่ร้ายนู่นใส่ร้ายนี่ใส่ว่าเครือสหรัฐอยู่ภายใต้สหรัฐเบ๊สหรัฐสื่อไทยเป็นเบ๊ของสหรัฐสื่อไทยข้างใครตะวันตกหรือสื่อยุโรปนู่นนี่นั่นตะวันตกหมด จะใส่ร้ายพออะไรที่ไม่เข้าข้างตัวเองก็จะใส่ร้ายเห็นไหมก่อนหน้านี้ที่ผมยกให้ดู พอ BBC เนี่ยเสนอข่าวที่รู้สึกตัวเองรู้สึกได้เปรียบก็จะรีบอ้างอิง BBC แต่พอถึงเวลา BBC เสนอความจริงที่มันตัวเองเนี่ยทนไม่ได้เขาก็จะบอกว่า BBC เป็นพวกตะวันตกเป็นรับจ้างอะไรแบบนั้น ไร้สาระมากตลกมากแล้วก็มีโป๊ะเยอะเพราะสุดท้ายเนี่ยพอผมเอาตัวเลขให้เขาดูเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยพูดเลยว่าเป็นหนี้ IMF เขาพูดแค่ว่าเป็นเครือ IMF ผมก็เลยไปแคปคำพูดย้อนหลังที่เขาเคยพูดเยอะมากพิมพ์มาก่อนหน้านั้นให้ดูว่านี่ไงคุณก็พิมพ์เองไม่ใช่ว่า IMF ให้กู้จนเจ๊งทำไมอยู่ๆคุณเปลี่ยนคำได้ยังไงอันนั้นคือโป๊ะมากคือหลักฐานมัดตัวเขาเองอ่ะสุดท้ายเขาก็เถียงอะไรไม่ออกเม้นนี้ก็จะหยุดไปก็คือไม่ได้เถียงต่อ แล้วเขาก็จะไปเปิดเรื่องใหม่เรื่อยๆคนนี้ก็จะอยู่ประจำนะตอนนี้ผมก็พยายามจะจี้เขาเรื่องนึงเรื่องของเขาไปอ้างว่า จีนใช้ Facebook ได้เพราะว่าเราเถียงกันเรื่องสิทธิเสรีภาพไงผมก็เถียงกันเยอะมากจนสุดท้ายเขาก็บอกว่าจีนมีเสรีภาพผมก็เลยให้ดูเนี่ยเสรีภาพทำไมต้องกีดกันทุกอย่างกีดกัน YouTube Facebook Instagram Twitter แล้วก็อีกมากมายที่จีนกีดกันนี่ไงจีนกลัวคนเห็นความจริงจีนกีดกันแต่คนอื่นไม่ต้องเห็นกีดกันจีนเลยเนี่ยแหละสิทธิเสรีภาพประชาชนไม่ได้มีเสรีภาพแต่เขาก็ยังจะพยายามเถียงว่ามีเสรีภาพคนทำได้จีนใช้ Facebook ได้อะไรแบบนั้นจะเถียงว่าจีนใช้ Facebook ได้ตอนนี้ผมกำลังปิดจุดเขาอยู่ปิดให้แบบมิด เพราะแต่ก่อนผมไม่ได้ปิดจุดเขาแบบนี้ฮะเพราะคิดว่าเขาคือคนทั่วไปแต่กลายว่าเขาโหพลิกเยอะมากเล่นแบบบิดไปบิดมาจนผมต้องแบบล้อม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 ถ้ากับคนดีๆเราก็ต้องใช้วิธีดีๆกับคนอีกประเภทหนึ่งเราก็ต้องใช้อีกวิธีหนึ่งผมก็เรียนรู้อะไรจากเขาได้หลายอย่างเลยว่าการบิดเนี่ยมันบิดได้ขนาดไหน ซึ่งสายจีนก็เยอะผมเถียงทีคือเถียงไปหลายสิบคน40-50คนฮะแย้งไปเยอะมาก ก็เรียกว่าคอมเมนต์ที่อาจจะที่ผ่านมาอาจจะคอมเมนต์ไป 500-600 คอมเมนต์ก็เยอะมาก แต่ก็ต้องทำเพราะมันจำเป็นไม่งั้นคนจะโดนปั่นหัวเยอะมากนี่คือตอนนี้ที่ผมทำอยู่ที่ทำเรื่องจีนทำเรื่องรัสเซียทำเรื่องยูเครนเนี่ยปัญหาเพราะคนโดนปั่นหัวเยอะแล้วบล็อกเกอร์เนี่ยผุดเกิดขึ้นมาเยอะเพราะแน่นอนต้องมีภายใต้อยู่แล้วต้องมีเงินอยู่แล้วต้องมีรายได้ต้องมีผลประโยชน์ถ้าไม่มีผลประโยชน์มันไม่ผุดเกิดกันเยอะขนาดนี้หรอกเบื้องหลังอาจจะมีการติดต่ออะไรกันก็ได้ แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมอีกต่างหากมีพวกสมาคมคือสมาคมจีนในไทยก็เยอะพวกนี้ก็อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะแต่คือผมเปิดไม่ได้แล้วก็ไว้อนาคตถ้ามันมัดแน่นพอเนี่ยค่อยหาวิธีในการเปิด โอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ